ธุรกรรมต่อมานั้นหลังจากที่ได้มีการโอนเงินจำนวน 4 ครั้งเป็นเงิน 12,200,000 บาทแล้วเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยสีกาคนนั้นทั้งสิ้น มีการรายงานการทำธุรกรรมนั้นให้กับพระอาจารย์ทราบเป็นระยะ ถูกต้องบ้าง ไม่ถูกต้องบ้าง ครบถ้วนบ้าง ไม่ครบถ้วนบ้าง จากการตรวจสอบเมื่อสักครู่ของทางวัดเราพบว่าได้มีการโอนเงินจากธนาคารกรุงไทยไปยังเงินในบัญชีในต่างประเทศโดยเงินจำนวน 21 ครั้งนั้นได้โอนไปยังบัญชีธนาคารที่เปิดไว้ ในนามที่ใช้ชื่อว่าสมาคมพุทธวจนะ ขอกลับเรียนอย่างนี้ว่า มูลนิธิพุทธวจนะ เยอรมนียังก่อตั้งไม่เสร็จถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า Foundation คือมูลนิธิภาษาเยอรมันใช้คำว่า Stiftung แต่สมาคมนั้นเป็นองค์กร ที่ก่อตั้งขึ้นก่อนที่จะมีการตั้งมูลนิธิ ความเข้มงวดต่างๆเลยมี น้อยกว่า การเปิดเงินในครั้งแรกเป็นการเปิดเงินภายใต้บัญชีที่ใช้ชื่อว่าพุทธวจนะ EV